ครับสวัสดีครับสาวนา
ว่างไหมเนาะเงียบหายจังเลยเป็นยังไงมั่ง
ว่างอยู่ครับว่างอยู่เพิ่งออกเวรมาเมื่อเช้าเสียงแหบๆยังไงครับคน
เออ เป็นยังไง
หวยไม่เข้าก็เลยชักเบื่อเบื่อเลยเนี่ยหลักเลขหลักไม่เข้าเลยเลขหลักห้าหาย
เออ ค่าล่างเหรอ
ห้าหายจากหลักสิบยังดับห้าหลักสิบอีกโอ้ย
ไม่เป็นไรค่ะสู้ต่อสูตรหวยคำนวณเนาะ
สูตร
เราก็มาแบ่งปันเป็นแนวทาง
ครับ น่าจะมีวิ่งไป
อืมแปดมันมาหลักร้อย
ทั้งที่เลขสองหลักหน่วยเราก็มี
จ้ะ คือห้ามันไม่มันมันมาทั้งบนทั้งล่างน่ะมันก็เลยอย่างนี้แหละเหมือนงวดก่อนก็สองมาทั้งบนทั้งล่าง
ใช่ ห้ามาแปลก
อืมจ้ะเอาไม่เป็นไรตามต่อเนาะ
ครับเดี๋ยวเอา
ค่ะ
เอาเลขหกตัวมาสองตัวบนไปก่อนดีกว่าเนาะ
โอเคจ้ะ
กับเลขเด่นสองตัวมาตัว
ค่ะจ้ะ
เลขเด่นหกตัวมีอะไรล่ะ เขียนไว้ตรงไหนแล้ว
จ้ะ
หกตัว
ค่ะ
ศูนย์สามสี่
มีศูนย์มีสามมีสี่
ห้าหกเก้า
ห้าหกเก้า
มาสองตัวบนนะครับ
จ้ะ
ดึงเด่น วิ่งมาวิ่งไปที่ห้ากับเก้า
วิ่งห้ากับเก้าจ้ะ
ครับผม อ่าชุดสองตัวให้ เอฟ ซี สักหน่อย
จ้ะ
ได้เงินนะหกชุดนี้
จ้ะ
สี่ห้าสี่เก้า
สี่ห้าสี่เก้า
หกห้าหกเก้า
หกห้าหกเก้า
เก้าสี่เก้าหก
เก้าสี่เก้าหก
ตัวนี้มั่นใจครับนั่งดูหลายวันละสี่เอาแค่หกชุดนี่แหละได้เงินแน่นอน
อืม ค่ะจ้ะ แต่ว่า
ส่วนเลขไม่มาสิบหน่วยไม่มาทั้งสามหลักหนึ่งกับแปด
ไม่มาเนาะ หนึ่งหนึ่งกับแปด
ครับ
หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ครับผม
จ้ะ อันนี้เฉพาะบนนะ
ครับ
จ้ะ
แล้วก็ เอฟ ซี เล่นแต้มเป็นหรือเปล่า ไม่ต้องเล่นหรอกเราให้ไปแล้วละหกชุด
อืมก็เอาตามที่จับให้เนี่ยเนาะ
ครับผมหกชุดนี่แหละลงทุนได้เลย
จ้ะ คือให้ให้ซื้อชุดเต็มเลยใช่ไหม
เดี๋ยว อ่านี่แหละชุดเต็มแล้วครับคัดออกไว้ให้เหลือแค่หกชุดพอ
อืม อืมค่ะ
ครับ
เล่นง่ายๆก็คือ
ยังไงถูกแน่นอนมั่นใจอยู่วันนี้
จ้ะเล่นง่ายๆคือบนอย่างเดียวนะฟังดีๆ
ครับ
ไม่ต้องไปล่างถ้ายังไงก็ประหยัดต้นทุนได้เยอะเหมือนกันแหละ
เดี๋ยวเลขล่างรอรอโค้งสุดท้ายเดี๋ยวมีทีเด็ดให้เลขล่าง
อืมรอไปก่อนอันนี้คือปล่อยชุดบนไปก่อนเนาะเป็นแนวทางไปก่อน จ้ะ
หรือจะเอาชุดล่างชุดล่างมีใครอยากเอาไปซื้อลอตเตอรี่
ชุดล่างได้ยังคะถ้ายังไงก็ปล่อยล่างไปเลยก็ได้
ได้แล้วได้แล้ว
จ้ะ ตามไปชุดล่าง
เอาเอาเอาให้ก็ได้ชุดล่างมันมีอยู่สองชุด
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวดูก่อนทั้งมันมีห้าชุดแหละแต่ผมว่า มันเด่นอยู่แค่สองชุด
จ้ะ
ชุดสองตัวล่าง
จ้ะ
สี่หนึ่งกับสี่เก้าครับ
สี่หนึ่งกับสี่เก้าอ่ะมันก็เหมือนคล้ายๆกันเนาะไอ้ข้างบนเก้าสี่ข้างล่าง
ครับ
อ่าสี่เก้า
ครับ
ซื้อบนล่างได้สี่เก้าเก้าสี่ อืม
มัน ไม่มีคนเขาเก่งมามันน่าจะเป็นสี่หนึ่งนะข้างล่างนะตัวเต็งเลย
อืมสี่หนึ่งงวดเมื่อกี้นี่โหหมดเงินเยอะกับไอ้สี่หนึ่งนี่
โอ้โห เยอะเลยผมละ
เหมือนกัน
ลงทุนไปเยอะเลยสี่หนึ่งนะตรงไหนจะออกวันนี้แหละ
น่าจะเนาะมันยังไงล่ะงวดเมื่อกี้นี่โอ้ยสี่หนึ่งนี่มันตรงกับทะเบียนรถไงคือจัดหนักโอ้โหไป
ครับ โอ้ตัวเดียวหมดไปห้าร้อยอ่ะสี่หนึ่ง
ของหาย โอ้เสียดายน่าจะมางวดนี้ไหมขอให้มางวดนี้แล้วกัน
อืม ใช่ใช่มันต้องมางวดนี้แหละมันเคยย้อนสอนผม
อ่าแสดงว่าซื้ออีกงวดหนึ่งออกอีกงวดหนึ่ง
ใช่
อ่า
เอาเลขบนเลขบนมีที่วางชุดสามตัวให้ เอฟ ซี สักชุดเผื่อไปหาซื้อลอตเตอรี่ถูกวันที่หนึ่ง
จ้ะ ค่ะ
สามตัวให้ไปเก้าหกห้า
เก้าหกห้าจ้ะ
ครับ หลักร้อยเป็นเลขคี่
จ้ะ
หลักสิบเป็นเลขคู่
อืม จ้ะ
หลักหน่วยเป็นเลขคี่วันนี้
อืม อืมตามหลักนี้เนาะที่จับให้
ครับผม
ค่ะก็เลขติดเก้า
มันเหลือหลักร้อยตัวเดียวอีกชุดหนึ่งก็เป็นสองหกห้าก็ได้เผื่อเก้าไม่มาเผื่อหลักร้อยมันผิด
สองหกห้าเนาะสองชุดแล้วกัน
ครับผม
จ้ะ
แค่นี้แหละครับกับชุดสามตัว
ค่ะประมาณนี้เนาะ
อืมผมก็ยังว่าเลขมันจะออกสูงหลักร้อยเนี่ย
รอ อืม ค่ะ
พอสูตรคำนวณมันมามันมันขึ้นด้วยเลขแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเลยอ่ะ
อืมจ้ะ
พอมันมา จับเลขคู่คี่แล้วมันเหลือเก้ากับหนึ่ง
จ้ะ
เก้ากับหนึ่งหนึ่งเราโดนดับไปแล้วมันก็เหลือเก้าตัวเดียวไงหลักร้อย
จ้ะอืมค่ะ
ครับ ผมก็ได้ลอตเตอรี่มาแล้วล่ะเก้าหกห้าน่ะ
ก็ อืมจ้ะ อ่ะยังไงก็ให้
ได้มาแล้ว
เอฟ ซี จับตาดูก็รอฟังโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผมเดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะมี
ค่ะ
เลขมีที่มา
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาผมก็ให้วิ่งแปดอยู่นะลองดูดีๆ
จ้ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ เอฟซีดูใบเก่าด้วย
เดี๋ยว โค้งสุดท้ายจะบอกเลขวิ่งตัวเดียวเด็ดๆ
โอเคจ้ะจ้ะโอเคค่ะ
ครับผมครับผม
ยังไงก็ให้โชคดีเนาะขอบคุณมากๆค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีจ้า
ครับผม ครับผมครับผมสวัสดีครับ
สบานะจะทวนตัวเลขของเซียนปากช่องให้ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะอันนี้ชุดบนจ้ะ ชุดบนเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกสิงหาหกแปดเด่นบนเด้อจ้ะมีศูนย์มีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเก้า วิ่งห้ากับเก้าจ้า จับคู่ให้สี่ห้าสี่เก้าเก้าหกหกห้าหกเก้าเก้าสี่จ้ะเบิ่งนะคะเก้าสี่สี่เก้ากับเก้าหกหกเก้าเป็นกลับให้พร้อม สามตัวเก้าหกห้าและสองหกห้าจ้ะ ดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยดับไปที่หนึ่งกับแปดเด้อจ้ะ หนึ่งกับแปดจ้ะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยคือดับทั้งสามหลักจ้ะ สำหรับเลขล่างให้มาหนึ่งสี่กับสี่เก้าสองคู่เท่านั้นพี่น้องจ้า งวดบางหันโค้งสุดท้าย หลุดจ้ะแต่ว่าเขาเลขวิ่งเด้อค่ะ เข้าไปที่แปดแปดไปอยู่หลักร้อยพี่น้อง แปดไปอยู่หลักร้อยเข้าไปที่เลขวิ่ง จ้ะแต่ว่าอ่าเลข เลขจับคู่เพิ่นกับ พลาด ค่ะ แล้วก็เลขเอ่อเลขติดกับพลาดนี่ แล้วก็เลขดับกับพลาดจ้ะเพราะเพิ่นดับให้ดับหลักสามหลักห้าหลักเก้าเนาะคือดับพลาด ดับหลุดจ้ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ตามนั้นเด้อค่ะ เลขลักเพิ่นก็หลุดจ้ะ งวดนี้คืออ่างวดก่อนพุ่นมันออกแปดห้าสองเนาะก็ห้าศูนย์ คือหลุดจ้ะหลุดครับ แต่ว่าให้กับไปเขาที่หลักร้อยคือเลขแปดเด้อค่ะ เขาที่หลักร้อย ตามนี้จ้ะ เอาพี่น้องคะ เซียนปากช่องได้ปล่อยมาแล้วจ้ารอเบิ่งว่าเพิ่นสิฟันเลขวิ่งให้ตัวเดียวโคโลเพิ่นสิฟันตัวใด เนาะค่ะ พิจารณาจอบซ้อมมักกะจัดขัดกะพานจ้ะแนวทางเด้อ เอฟ ซี จ้ะโทรหาเพิ่นได้ที่ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า จ้ะประมาณนี้ บ่ได้เห็นคลิปนี้เร็วๆปังจ้า เอาฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะ คลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณเซียนปากช่องเนาะค่ะขอบบุญสุคุณสุโขสุคนทุกเซียนทุกอาจารย์ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่อง เนาะค่ะที่รับชมรับฟังคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า